สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิตตินิยมบัณฑิตนะครับ เป็นแพทย์กุมารแพทย์เวรนะครับ ขณะนี้อยู่ที่วอร์ด ICU นะครับ ก็ขออนุญาตรายงานเคสและ consult เคสเด็กหญิงฟาอีฟไซยากานะครับ เป็นทารกแรกเกิดครับ ขออนุญาต consult อาจารย์ปิยวันนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับก็เด็กมีก้อนที่คอด้านหน้านะครับ ขนาด5คูณ10เซนติเมตรนะครับ เป็นเด็กเพศหญิงนะครับ เกิดจากมารดาอายุ 31 ปีครับ G3 P2 ครับ GA 38บวก3 week ครับ คลอดโดยซีซ่านะครับ เพราะว่าคลอดครรภ์ก่อนหน้านี้คลอดโดยซีซ่าครับ ก็น้ำหนักแรกเกิดนะครับอยู่ที่ 3.5 กิโลกรัมนะครับ Apgar score อยู่ที่ 8 และ 9 ครับ แรกเกิดนะครับมีโทนดีครับ มีผิวคล้ำดีครับ ร้องดีครับ แต่ว่าแรกเกิดก็เจอก้อนขนาดใหญ่ครับ จึงทำการ intubation โดยการใส่ ET tube นะครับ ขนาด 3.5 ความลึก 9 เซนติเมตรครับ แรกรับที่ NICU นะครับ ก็พบว่ามีผิวสีชมพู มีโทนดี ไม่มีหายใจเหนื่อยครับ
ค่ะแล้วได้ทำอะไรไปบ้างล่ะคะ
ก็ที่โรงพยาบาลมอนะครับ ก็ได้ทำอัลตราซาวด์นะครับที่ GA 20 week นะครับ ก็พบว่าเป็น multiple septate cystic lesion ที่ anterior part of neck นะครับ แต่ว่าไม่มี sign of hydrop นะครับ ทำ MRI ไปด้วยครับ แล้วก็พบว่ามีเป็น large multiloculate cystic lesion ครับ ขนาด 4.4คูณ6คูณ4.4เซนติเมตรนะครับ
ตรวจร่างกายเจออะไรคะ
ตรวจร่างกายนะครับ ก็ general appearance ครับ ก็มีผิวสีชมพูดูดีครับ ก็เด็ก active ดีครับ ตอนนี้ on ET tube อยู่ครับ Vital sign นะครับ ก็พบว่ามี body temp อยู่ที่ 36.7 ครับ มี pulse rate ที่ 148 ครับ มี respiratory rate อยู่ที่ 66 ต่อนาทีครับ แล้วก็มี blood pressure ที่ 76 45 มิลลิเมตรประหลอดครับ มี ox sat ที่ 100%เต็มครับตอนนี้ วัดน้ำหนักและขนาดตัวเด็กนะครับ ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 3.5 กิโลนะครับ แล้วก็มีความยาวครับอยู่ที่ 47 เซนติเมตรนะครับ มีความยาวหัวนะครับอยู่ที่ 35 เซนติเมตรครับ การตรวจหูคอจมูกนะครับ ก็ไม่พบความผิดปกติอื่นนะครับ นอกจากที่มีเป็น anterior neck mass ขนาด5คูณ10เซนติเมตรนะครับ คลำแล้วพบว่ามีเป็น cystic consistency ครับ การตรวจหัวใจปอดและท้องนะครับพบว่าปกติหมดครับ
ค่ะตอนนี้คิดถึงภาวะอะไรคะ
ตอนนี้นะครับก็คิดถึงว่าผู้ป่วยอาจจะมีโรคที่เป็น lymphangioma นะครับ หรือว่าเป็น cystic hygroma ครับ เพราะว่ามีเป็นลักษณะของ cystic mass นะครับ ที่มี imaging นะครับพบว่าเป็น multiloculate cystic With internal septation นะครับ จึงคิดถึงโรคนี้มากที่สุดครับ และนอกจากนี้นะครับยังเป็นโรคที่พบในบริเวณ anterolateral ของ neck นะครับ ซึ่งก็ตรงกับที่เจอในผู้ป่วยนะครับ ส่วนโรคที่ 2 ที่อาจจะคิดว่าเป็นไปได้นะครับ ก็เป็น teratoma ครับ เพราะว่าก็มาด้วยก้อนที่คอตั้งแต่แรกเกิดได้นะครับ แต่ว่าจาก imaging นะครับ ก็ไม่พบว่ามี soft tissue หรือว่ามี calcification ครับ จึงทำให้คิดถึงน้อยลงครับ โรคที่ 3 นะครับก็เป็น dermoid cyst นะครับ ก็เป็นโรคที่พบได้ตั้งแต่กำเนิดเหมือนกันครับ แต่ว่าคิดถึงน้อยลงครับ เพราะว่า dermoid cyst มักจะมาด้วย midline mass ที่คอนะครับ แต่ว่าในเคสของน้องคนนี้มีที่ anterolateral ครับ
ค่ะแล้วเราวางแผนการรักษาไว้ยังไงต่อไปคะ
ครับ วางแผนการรักษาก็ตอนนี้ก็ได้ทำการ on ventilator support แล้วก็เพื่อ maintenance airway เรียบร้อยครับ ได้ทำการ NPO แล้วก็ on IV fluid เรียบร้อยครับ หลังจากนี้ก็จะมีการ follow DTX นะครับ ก็ได้ advise ได้ขออนุญาต consult เพื่อศัลย์เด็กเพื่อผ่าตัดนะครับ แล้วก็ได้ advise บิดามารดาของผู้ป่วยนะครับ เกี่ยวกับตัวโรคครับว่าเป็นโรคที่เกิดจากอะไร แล้วก็มีความสำคัญว่าต้องผ่าตัดนะครับ แล้วก็พ่อแม่ได้รับทราบเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะก็ refer เคสมาได้เลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ